ศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการสำรวจและการจัดทำข้อมูลฐานทรัพยากรท้องถิ่น เก้า ใบงานนะคะในระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ค่ะ ที่ห้องประชุมเทียนสิรินธรชั้น สี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตค่ะศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะได้มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการสำรวจและจัดทำข้อมูลฐานทรัพยากรท้องถิ่น เก้า ใบงานให้แก่สมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้ตอนบนค่ะรวมไปถึงบุคลากรของทางสถาบันอุดมศึกษาที่เป็นลูกข่ายเครือข่าย ซี อพสท ภาคใต้ตอนบนจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนจาก ห้าสิบสอง หน่วยงานนะคะโดยดร.ปิยรัตน์ปริญญาพงษ์เจริญทรัพย์ผู้ช่วยผู้อำนวยการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.หิรัญประสานการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รุ่งระวีจิตภักดีรองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานอพสทมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ แล้วก็รองศาสตราจารย์ดร.ลักษมีวิทยารองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยเข้าร่วมค่ะ
ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับเป้าหมายก็เพื่อที่จะให้ผู้เข้าร่วมอบรมนะครับได้เกิดความรู้ความเข้าใจสามารถกรอกข้อมูลเก้าใบงาน แล้วก็นำข้อมูลนะครับบันทึกลงในโปรแกรมระบบฐานข้อมูลอพสทอย่างถูกต้อง ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยจัดมาแล้วสองครั้งครับครั้งที่หนึ่งก็คือที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับครั้งที่สองที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับและครั้งนี้ครั้งที่สามที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตทั้งนี้ครับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ร่วมเป็นสถาบันเครือข่ายเพื่อที่จะการพัฒนาอุดมศึกษานะครับเชิงประเด็นภาคใต้ตอนบนหรือที่เรียกกันย่อๆนะครับว่าเครือข่าย ซี สปอว ครับโดยมีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นสถาบันแม่ข่ายเพื่อที่จะร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางกายภาพทรัพยากรชีวภาพทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญาอันจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาและการอนุรักษ์ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนแก่ท้องถิ่นนั่นเองครับ